ICAO เขาให้เราดูแล เช่น พื้นที่จะทะเลจีนใต้บางส่วน พื้นที่อะไรที่เป็นแบบกลางอ่ะของโลกอ่ะระหว่างสองประเทศเชื่อมกัน แล้วแต่เขาจะมอบหมาย แต่มากไปกว่านั้นเนี่ยด้วยความที่เราทำงานที่ได้มีมาตรฐานเนี่ยเขาให้เราดูแลพื้นที่ที่นอกเหนือจากอันนี้ด้วยนะ เราเนี่ยมีหน้าที่จัดลำดับ น่านฟ้าตรงอัฟกานิสถานเรารู้ใช่ไหมว่าตรงนั้นเนี่ยเป็นส่วนที่เขาสู้รบกันอยู่นะคะ UN เข้าไปดูแล เจ้าหน้าที่ควบคุมจราจรทางอากาศเขาไม่มีนะคะ ทุกวันนี้ถ้าพี่บินเนี่ยบินไปทางยุโรปเนี่ยไม่มีเจ้าหน้าที่ควบคุมจราจรทางอากาศที่ให้บริการนะ แต่เขาใช้วิธีให้นักบินเนี่ยจัดลำดับการขึ้นลงแล้วไป flow ตรงนั้นเองนึกออกไหม อันนั้นเนี่ยวิทยุการบินทำนะคะ เรานั่งอยู่ที่ทุ่งมหาเมฆเนี่ยแหละค่ะแล้วเราดูแลเรื่องของการให้บริการควบคุมจราจรทางอากาศตรงนั้นนะคะโอเคกลับมาที่ในส่วนของ Area Control Area Control เนี่ยอยู่ที่ทุ่งมหาเมฆสำนักงานใหญ่ของเราที่นี่นะคะทำงานอยู่ทึ่งตึกทางด้านหน้าถ้าออกไปเราจะเห็น พี่ๆ Area Control เนี่ยจะมีหน้าที่รับผิดชอบ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องที่มาจาก Approach เมื่อกี้นี้ใช่ไหมแล้วก็เครื่องที่บินผ่าน เพราะว่ามันจะมีเครื่องบินที่สมมติว่าจะไปสิงคโปร์เงี้ยเขาก็จะมาจากพม่าแล้วผ่านเรา พี่ๆ Area Control ก็จะมีหน้าที่ดูแลเครื่องที่บินผ่านเช่นกันนะคะ ในขณะเดียวกันถ้าสมมติว่าเครื่องที่รับมาจาก Approach จะไปลงไหน สมมติว่าถ้าลงในประเทศก็ Area ก็จะรับมาต่อจาก Approach แล้วก็เอามาขึ้นตรงกลางแล้วก็บินไป แล้วพอรู้เขาจะลงเชียงใหม่ Area Control ก็จะส่งให้ Approach เชียงใหม่ เพื่อเรียงเครื่องต่อ พอเรียงเครื่องต่อเสร็จปุ๊บ Approach เชียงใหม่ก็จะส่งให้หอเชียงใหม่ แล้วเครื่องก็จะบินลง เห็นไหมคะ Area Control มีหน้าที่แบบนี้ คือดูแลภาพรวม ดูแลน่านฟ้าของเราทั้งหมด ดูแลเครื่องที่บินผ่าน ก็อยู่ที่ทุ่งมหาเมฆตรงนี้นี่เองนะคะ Area เฉพาะ Area เท่านั้นที่อยู่ที่นี่นะคะ หรือว่าพี่ๆที่เป็น กองสจนะคะ โอเค อันนี้คือภาพรวมทั้งหมดของการให้บริการควบคุมจราจรทางอากาศ แต่ว่าแต่ละส่วนงานของเราอย่างที่บอกคือว่ามันก็จะต้องมีส่วนสนับสนุนเนอะวิศวกรต่างๆ ที่ให้การดูแลให้ระบบในการให้บริการควบคุมจราจรทางอากาศ สามารถดำเนินไปได้อย่างดี คนของเราค่ะ อย่างเช่นเมื่อช่วงที่ผ่านมาที่มีเรื่องของสถานการณ์ไม่สงบไทยกัมพูชา บริษัทวิทยุการบินเองก็เป็นหนึ่ง